ออกมายอมรับเลยนะครับว่าเป็นคนคลั่งรักอีกรายหนึ่งสำหรับนางเอกสาวณิชา ณัฎฐณิชาครับที่ตอนนี้เนี่ยละครเกมปรารถนากำลังออนแอร์อยู่ โดยเจ้าตัวครับเผยว่าละครในเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริง เพราะว่าตนเองเนี่ยคลั่งรักพ่อแม่และก็สุนัขตัวโปรด รวมถึงโตโน่ด้วยครับที่ผ่านมาครับมีโอกาสได้เจอกันบ้าง ได้ทานข้าวด้วยกัน จึงมีรูปออกมาให้ได้เห็นกันบ้าง ส่วนเรื่องฉากเลิฟซีนเนี่ยไม่จำเป็นต้องขออนุญาตฝ่ายชายนะ เพราะมันคือการทำงาน
ก็ค่อนข้างค่ะขอยอมรับว่าเป็นคนคลั่งรักพอสมควรคิดว่า มีบ้างมีแต่ไม่ได้แบบว่าต้องพยายามแสดงออกแต่ว่ามันก็เป็นของมันไปแบบนั้น
คลั่งรักใครอะคะ
ก็มีคุณพ่อคุณแม่ค่ะน้องหมาอาญา
คุณพี่ปีศาจด้วยปะคะ
จะรวมด้วยก็ได้ค่ะมันก็มีความรู้สึกดีๆให้กันมันก็โอเคช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าต่างคนต่างแบบทำงานหนักมากเจอกันทีก็แบบก็มีถ่ายรูปเก็บไว้บ้างช่วงนี้เจอกันน้อยค่ะต้องพยายามหาเวลาแบบ ได้เจอกันหน่อยเพราะว่าทำงานหนูก็ถ่ายละคร7วันเลยจริงๆอะไรเงี้ยก็วันไหนที่โอเคกอง ไม่ถ่ายหรือว่าเสร็จเร็วอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบนัดทานข้าวกันบ้างหนูเป็นคนกระเพาะเล็กอะค่ะคือหนูทานไม่เยอะแต่พยายามนะคะเพราะว่าอยากอ้วนขึ้นแต่ว่าบางที มันไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ย <laughs> แล้วหนูก็เป็นคนแบบบางทีชอบสั่งของเยอะชอบสั่งของกินเยอะเพราะอยากกินนู่นบ้างอยากกินนี่บ้างแต่พอมาถึงแบบเมนคอร์สแล้วอย่างเงี้ย ก็ เริ่มอิ่มกินน้อยเขาก็แบบกินเหมือนแมวดมแค่นี้กินทำไมแล้วก็ทำงานเยอะทำไมถึงไม่รู้จักกินให้ร่างกายมันแข็งแรงให้มันแบบอ้วนหน่อยอะไรกันยาวค่ะพอมันเป็น part ของการทำงานนะคะก็จะไม่ค่อยไปยุ่งเท่าไหร่คือปล่อยให้เราทำหน้าที่นักแสดงแบบเต็มที่เขาก็ด้วยเหมือนกันเวลาทำงานกับใครหรือว่า ต้องมีซีนอะไรจะไม่ค่อยถามกันเขาคงไม่ดูหรอกมั้งค่ะ
ไม่ดูนี่คือบอกไว้ก่อนเลยอย่างนี้หรือเปล่าคะว่าจะไม่ดูเลิฟซีนหนูหรือว่าอะไรยังไงมีแซวไหม
ไม่หรอกค่ะคือเขาปกติจะไม่ค่อยแบบ ดูละครหนูยาวๆเพราะบางทีเขาจะแบบ ไม่ชินกับการเห็นณิชาไปเป็นอีกคนนึงทั้งหนูก็ยังอยากทำอะไรอีกเยอะมากเลยอะในชีวิตแล้วก็ พี่โน่เองก็มีแบบโปรเจกต์ที่อยากทำเหมือนกันก็เลยคุยกันว่าแค่ ลุยงานแล้วแบบเป็นตัวเองทำงานของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ support กันก็แค่นั้นค่ะจริงๆเป็นคนไลฟ์สไตล์ค่อนข้างแบบคล้ายกันมากอย่างไม่น่าเชื่อค่ะมีหลายๆเรื่องที่มีความคิดไปในทิศทางเดียวกันหรือถ้าไม่ในทิศทางเดียวกันมันก็คุยกันได้แล้วก็ เข้าใจกันได้ด้วย